โอ้ ไม่อยู่บ้าน 2-3 วันขนมคิดฮอดแฮงเลยเนี่ย
เพิ่นมาแอวเพิ่นมาแอว
<laughs> เขาว่าจะไปเลาะยิงปลาช่อนที่ห้วยอ่ะคุณไปกินข้าวป่าด้วยไหม
เออไปไปกินข้าวบ้านบ่แซ่บ
<laughs> ไปก็เก็บของเลยปะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะหายิงปลากินข้าวป่าอยู่หมายทางนาต่ายห้วยพุงอีกคือเก่าแหละครับพี่น้อง มาก็ไม่บ้านผมคือเก่าครับพี่น้องคุณให้เพิ่นถ่ายอยู่เถียงพุ่นละบรรยากาศมื้อนี้มันเป็นแบบว่าครึมๆเลยมาลองเบิ่ง ว่า <laughs> ปลามันสิขึ้นไอ้ปลามันสิลอยบ่พี่น้องบรรยากาศคือฝนสิตกแบบนี้ แผนการผมมื้อนี้ก็ว่าสิเลาะเบิ่งปลาค่อนี่แหละครับพี่น้องน้ำมันลงหลายอู้ลงหลายกว่าเก่าอีกนี่เลาะเบิ่งปลาค่อนำวังนี่แหละครับพี่น้องไอ้คิดอยากป่นปลากินกับต้มผัก <laughs> ไปครับพี่น้องลุยหาหงซ้อมเบิ่งปลานำกันผมได้ยินเสียงปลาค่อมันสวบอยู่แจนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆย่องไปเบิ่งเด้อคิดว่ามันน่าจะมาสวบปลาน้อยอยู่น้ำตื้นๆนี่แหละครับพี่น้องยังอยู่ปะเด้อบ่เห็นตัวแล้วครับพี่น้องบ่อยู่แล้วมาเดี๋ยวนั่งซ้อมมืออยู่แจนี่คนครับพี่น้องเพียมันเข้ามาเล่นนี่น้ำตื้นๆนี่เห็นตัวแล้วครับพี่น้องไอช่อนเด้อมันหันหน้าใส่อยู่เดี๋ยวรอจังหวะก่อนเด้อครับพี่น้องมันหันหน้าใส่ จังไหน จังไหนคือมิดเลย ฮะอุ้ยถึกอยู่ครับพี่น้องผมว่ามันบ่ถึกผมว่ามันบ่ถึก อุ้ย จังไหน จังไหน อุ้ย ผมแบบมิดซีรีส์ว่ามันบ่ถึกครับพี่น้อง โอ้ยสายหรือบ่เล่นน่ะ ผมก็มิดซีรีส์แล้ว โอ้ผมว่าสิ2 โลอยู่เด้ครับพี่น้องปลาคอตัวนี้ โอ้ย ผมเห็นสายบ่แล่นผมก็เลยบ่ได้ บ่วานบ่ถือครับพี่น้อง อิหยังอุ้ยเสื้อขาดแล้วครับพี่น้องอุ้ย บาดหินอีกแล้วอุ้ย เสียดายครับพี่น้องเสียดาย โอ้ยว่ามันบ่ถือเลยบ่ได้ดึงตั้งแต่แรกครับพี่น้อง มันไปหาหิน โอ้ย สั่นตัวบ้างสิได้ก็ว่ามันปลาคอมันสิบ่ดิ้นแห้งปานนั้นเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้ เขาเรียกว่าประมาทพร้อมแหละ ว่ามันสิบ่แห้งปานนั้นเพราะเอาเสือกขาดแต่ว่าพอเสือกมันไปหากับหินแล้ว มันละขาดละบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้เพราะว่าแถวนี้หินมันหลายครับพี่น้องโอ้ยปลาคอตัวนี้บ่ต่ำกว่า2 โลครับพี่น้อง หัวคือ โอ้ย เอา ยกแรกก็บ่หมานแล้วล่ะครับพี่น้องโอ้ พลาดบักขนาดเด้อ ไปเดี๋ยวหายางรอเบิ่งไปทางใหม่ครับพี่น้องโอ้ยสิบ่ปล่อยบ่ตัวใหญ่ๆสิสั่นกับตัวไป ไป ผมว่าสิพานั่งซุ่มอยู่แจนี่ครับพี่น้อง นี่ ตรงโขดหินตรงนี้ เป็นแต่ปลาคอมาสนดีอยู่ครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงอยู่นี่จะเข้าครับพี่น้องแต่ว่ามีหยังจังใหญ่ไปทางใหม่ ไอช่อนครับพี่น้อง อยู่ขอบหินเด้อ ลองมึงว่า จังไหนโอ้มาถือบอก โอ้ย บ่ถือครับพี่น้อง โอ้ยถือครับพี่น้อง โอ้ผมว่ามันบ่ถือโอ้ยหินพร้อมเด้อ เสียวมันขาดอีกครับพี่น้อง ตัวบ่ตัวใหญ่ปานไหนดอกแต่ว่ากะ เฮ้ยล่ะ ยังล่ะเขามาฆ่าเครื่องซึกเลย โอ้ย ดึงแห้งบ่ได้ครับพี่น้องย่านมันขาดเครื่องได้หันอีก บัก2 โลขาด อันนี้พอถึง2 โลแล้วครับพี่น้อง น่าจะประมาณ ใส่ป่นนี่ละ แต่ว่าก็บ่อยากให้มันขาดดอกเอ้า จังได๋คือไปของจังซั่นนั่นนี่ อุ้ย จังได๋ครับพี่น้องบัดนี้ ดึงมาจุกหลุกขาปักเลยมันนี่ โอ้ยรู้แล้ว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  หลุดมองค่าแล้ว เด้อเด้อ <laughs> เคยผาดกับย่านรุดเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เคยขาดก็บ่อยากให้ขาดปานใดแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็บ่ขี้ล่าขี้เล่แล้วครับพี่น้อง ผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ ใส่ปนสวยพอดี เดี๋ยวผมว่าสิเอาปลาไปให้แม่บ้านผมปนให้กินสวยก่อนครับพี่น้อง คุณดูได้ปลาช่อนใหญ่มาแล้ว
ตัวเริ่มเลย
ป่นให้กินนะ
ตัวตั้งใหญ่อยากป่นเหรอ
เอออยากกินป่น
อู้ผีบ้า
เดี๋ยวไปหาเก็บผัก <laughs> เดี๋ยวไปหาเก็บผักมากินกับยังนี่บอกไฟบ่โอ้ยสุกเรียบร้อยไปลักกับไฟยาวมาอีกแล้ว
ย่าเอาให้ไปกินบ้านอู้หาว่า
<laughs> เอาต้มให้กินเลยต้มป่นเลยเด้อหิวข้าวแล้ว อันนี้เป็นผักสิมาต้มกินกับมื้อนี้นะครับพี่น้องนี่ มีดอกกระเจียวแล้วก็อีหยังบ่นี่ผักไอ้นางแน่งน้อยเพิ่นว่าไอ้ดอกนี่นี่นี่ <laughs> แล้วก็มีผักหนามครับพี่น้องนี่อันนี้มักฟักดอก เก็บอยู่ข้างเถียงอยู่แล้วครับพี่น้องผักก็ได้ น้ำกับ น้ำต้มผักกับน้ำต้มปลาแล้วครับพี่น้องเอาใส่ลงไปบื้อ เหนียว พร้อมพร้อมพร้อม
ย่ามากินต้มป่นปลาด้วยกันจ้ะย่า
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวสวยนำกันเด้อกินป่นปลานำกัน พี่เด้อครับพี่น้องผักก็ได้พี่อู้ สุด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 นี่ป่นปลาโอ้เห็นบ่เด้อ พี่น้ำมองต้องจังหน่อยมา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 ลุยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขอลองผักอีนางน้อยเพิ่นว่า ผักอีนางน้อยผักอีหยังล่ะครับพี่น้องนี่ มา
ผักอีน้อยนางแหน
อ๋ออีน้อยนางแหน่บ่
อืม
เฮ้ ลืมดอกกระเจียวดอกกระเจียว นี่ดอกกระเจียวโป่งเลยเด้อครับพี่น้อง ซุปเด้เนาะ ซุปดอกกระเจียว
วันยังกิน
เนื้อของพ่อนี่ ดอกกระเจียว ดอกสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs> ได้มา3ดอก เอาพวกกินบ่ผักนี่ อย่างคนไทยกับผักบ่เป็นบ่ ได้มักอยู่ครับพี่น้องสวยนี่ <laughs> ไปกินข้าวอิ่มแล้วไปนั่งซ้อมปลานำกันต่อครับพี่น้องเพียหมานอีกรอบค่ำไป เดี๋ยวมานั่งจอบอยู่แจเก่าวังสวยนะครับพี่น้องนี่ แถวโขดหินนี่เพียค่ำๆมาแล้วปลาใหญ่มันเข้ามา มาเดี๋ยวนั่งลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้หยังไปกินแลงบ่ ผมเห็นปลามันวนอยู่ในซอกหินนั่นครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาค่อมั้ง มาตีเขียงอยู่ในซอกหินนั่น ไป เดี๋ยวผมพาไปจอบเบิ่ง จักแม่นปลาหยังนะครับพี่น้อง เห็นแต่เงาดำๆอยู่ใต้น้ำสัตว์ล้วนเนาะ สัตว์ล้วน จังได ถือบ่ครับพี่น้อง อุ้ยถือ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 ครับพี่น้องถือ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 โอ้ยโอ้ยหิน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 โอ้ย ที่มันดึงสู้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 ย่านหินขาดเฮ้ยย่าน เสือกขาดหินเลยครับพี่น้องเอ้ยย่านเสือกบาดหินเฮ้ยคือมีซีรีส์แล้วเนาะบาดนี้เอ้า บ่สู้แล้วครับพี่น้องบาดนี้ว่ามันขาดแล้วบ่ โอ้ย จังได โอ้ยย่านขาดแล้วอยู่ครับพี่น้อง สายนิ่งเลยไหม <coughs> โอ้ย หลุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ยังอยู่อยู่ครับพี่น้องยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่เดี๋ยวดึงขึ้นมาได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นโลแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เกือบหลุดแล้วครับพี่น้อง มึงไง โอ้ยเฉียดเฉียดจังไดเดี๋ยวเด้อ โอ้ถือจังได บ่รู้เลยเลยครับพี่น้องเห็นแต่ดำๆผมยิงเสียบเข้าไปเลยโอ้ยเข้าคักอยู่ ผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้โอ้ย พี่ น่าจะ โลกกลัวๆแล้วครับพี่น้องบู๊ย รอบค่ำก็ยังหมานคือเก่าอยู่เด้อหมานในช่อนของแซ่บอีกแล้วครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัววังสวยอีกเด้อพี่นะ ป้าครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเอาปลาไปอ่างไม่บ้านผมแล้วก็กลับเลย <laughs> หมานแล้วหมานแล้ว คุณ ได้มาอีกแล้วตัวเบลอเลย
ตัวที่หลุดไปเท่านี้ปะเนี่ย
บัวตัวที่หลุดไปใหญ่กว่านี้ตัวนี้ประมาณโลเดียวนี่นี่
ว้าว
ตัวที่หลุดไปว่ามันสิ2 โลพุ่นล่ะว่าเป็นลักไอ้พระขา <laughs> ไปลักพระขามาอีกแล้ว
ไม่ได้เลิกขอแล้ว ย่าบอกให้ตัดเอาเลยมันจะได้โป่งเยอะๆ
<laughs> เอา
พอดีเลยเอาไปนึ่งกินกับชะอมเนาะ
แล้วแต่ที่จะได้กินนั่นแล้ว <laughs> เอากลับเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นผมว่าสิไปเลาะเบิ่งดอกกระเจียวจะข้าวก่อนเพื่ออยู่ป่ามันปงหลายกว่าอยู่เถียง <laughs> ปะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง